ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรม ASSA วันนี้จะมาสอนการใช้งานเมนูซื้อสินค้า ไปที่ Buy เลือกเมนูซื้อสินค้า หน้านี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ส่วน ส่วนแรก การตั้งข้อมูลของการซื้อเข้า ส่วนที่ สอง การเลือกสินค้าที่ต้องการซื้อเข้า ส่วนที่ สาม การสรุปข้อมูลของบิลซื้อเข้านี้ ส่วนที่ สี่ ตารางแสดงข้อมูล ส่วนที่ ห้า เครื่องมือการใช้งาน โดยการซื้อสินค้าเข้าจะมีด้วยกัน สาม วิธี วิธีแรก การเลือกสินค้าที่ตรงนี้ หรือว่าการเลือกสินค้าที่ปุ่มเพิ่มสินค้า วิธีที่ สอง การซื้อสินค้าเข้าจาก Excel วิธีที่ สาม การซื้อสินค้าเข้าจากใบ พี โอ วิธีแรก มาที่ส่วนของการตั้งข้อมูลการซื้อเข้า ผู้จำหน่ายสามารถเลือกได้ที่ช่องนี้หรือว่ากดที่ปุ่มนี้ก็ได้ เมื่อกดแล้วจะพาเรามาที่หน้าเมนูผู้ขายเจ้าหนี้ หรือผู้ขายเจ้าหนี้จะอยู่ที่ Data เลือกข้อมูลลูกค้าในหน้านี้ กดเลือก เมื่อเลือกข้อมูลลูกค้าสำเร็จ ข้อมูลลูกค้าก็ถูกนำเข้ามาใส่ในช่องให้โดยอัตโนมัติ และถ้าข้อมูลลูกค้าคนไหนที่มีการตั้งเอาไว้ เช่นเครดิต หรือว่าวงเงินสินเชื่อ ก็จะเป็นการนำข้อมูลมาใส่ให้โดยอัตโนมัติ ประเภทการซื้อ จะมีเครดิตและเงินสด สามารถกรอกข้อมูลใบส่งของ เลขที่ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง ต่อมา ภาษี ภาษีจะมียกเว้นภาษีและคิดภาษี ประเภทของภาษี ประเภทของภาษี เป็นภาษีแยกนอกและภาษีรวมใน ต่อมา มาที่การเลือกสินค้า มาที่การเลือกสินค้า กดเลือกสินค้าที่ต้องการ กรอกราคาซื้อเข้าต่อหน่วย แต่ถ้าเรากดที่ไอคอนนี้ จะเป็นการกรอกราคาซื้อเข้าต่อรายการ สามารถเลือกวันที่ผลิต เลือกวันหมดอายุ และเลือกเลขที่ล็อตได้ กดเพิ่มข้อมูลสินค้า เมื่อเพิ่มข้อมูลสินค้าสำเร็จ ข้อมูลก็ถูกนำเข้ามาใส่ให้ในตาราง ต่อมา กดที่ข้อมูลสินค้า ต่อมาเป็นวิธีการใส่ส่วนลดเปอร์เซ็นต์ และส่วนลดเงินสดต่อรายการ กดที่ข้อมูลสินค้า กดปุ่มแก้ไข เมื่อกดแก้ไขแล้วจะสามารถแก้ไขข้อมูลสินค้าได้ที่หน้านี้ มาที่ส่วนลดเปอร์เซ็นต์อันแรก เป็นส่วนลดเปอร์เซ็นต์ต่อหน่วย โดยส่วนลดนี้จะนำไปหักลบกับราคาซื้อเข้าต่อหน่วยที่เราได้กรอกเอาไว้ทีแรก เมื่อกรอกส่วนลดเสร็จแล้วกด Enter มาดูช่องราคาหลังลดต่อรายการ จะเห็นได้ว่ากลายเป็นราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท จากราคาที่ซื้อเข้า สามร้อย บาท เพราะมีการใช้ส่วนลดเข้าไป สิบเปอร์เซ็นต์ มาที่ส่วนลดที่ สอง เป็นส่วนลดเปอร์เซ็นต์ต่อหน่วยเหมือนกัน โดยส่วนลดนี้จะนำมาหักลบกับราคาหลังลดต่อรายการ โดยจะไม่นำไปหักลบกับราคาซื้อเข้าต่อหน่วย จะเห็นได้ว่าราคาหลังลดต่อรายการกลายเป็น สองร้อยสี่สิบสาม บาท เพราะมีการลดส่วนลดเปอร์เซ็นต์ที่ สอง ต่อมาลดเงินสดต่อรายการ โดยลดเงินสดต่อรายการนี้จะเป็นการนำราคารวมสุทธิมาลบกับส่วนลดรายการตรงนี้ เมื่อกรอกส่วนลดสำเร็จ จะเห็นได้ว่าราคารวมจาก หนึ่งพันสองร้อย บาท กลายเป็น หนึ่งพัน บาท และเมื่อกรอกข้อมูลสินค้าแล้ว ในส่วนตรงนี้จะมีการสรุปข้อมูลของสินค้าให้ จำนวนเงิน สามารถกรอกส่วนลด กรอกส่วนลดท้ายบิล กรอกส่วนลดเปอร์เซ็นต์ และรวมเป็นเงินทั้งหมดของบิลนี้เท่าไหร่ ต่อมา มาที่เครื่องมือการใช้งาน ปุ่มแรก เพิ่มสินค้า เมื่อกดแล้วจะพาเรามาที่หน้าเมนูสินค้า เลือกสินค้าที่ต้องการซื้อเข้า เมื่อเลือกข้อมูลสินค้าสำเร็จ ข้อมูลก็ถูกนำเข้ามาใส่ในตาราง และสามารถกดแก้ไขข้อมูลได้เช่นเดียวกัน ต่อมา แก้ไขข้อมูลสินค้า เลือกข้อมูลสินค้าในตาราง เมื่อกดแก้ไขแล้วจะมีหน้าต่างแก้ไขสินค้าเด้งขึ้นมา สามารถแก้ไขข้อมูลสินค้าได้ เช่นรหัสสินค้า บาร์โค้ด ชื่อ ต้นทุน และราคาขาย เมื่อแก้ไขข้อมูลตามที่ต้องการเสร็จแล้วกดบันทึก และเมื่อเรากดดูข้อมูลในตารางใหม่อีกครั้ง จะเห็นได้ว่าต้นทุนคงที่กลายเป็นต้นทุนที่เราเปลี่ยนข้อมูลเมื่อกี้ จะเห็นได้ว่าต้นทุนคงที่เป็นต้นทุนที่เราแก้ไขเมื่อกี้ ต่อมาแก้ไขราคา โดยถ้าสาขาไหนมีการจัดการราคาอยู่ เมื่อกดแก้ไขราคาแล้วจะพาเรามาที่หน้าเมนูจัดการราคา โดยจัดการราคาอยู่ที่ Data ถ้ามีข้อมูลที่ตั้งเอาไว้ สามารถแก้ไขข้อมูลได้ที่หน้านี้ ต่อมาปุ่มลบ เลือกข้อมูลในตารางที่ไม่ต้องการซื้อเข้า เพียงเท่านี้ก็เป็นการลบสินค้าที่ไม่ต้องการซื้อเข้าออก เมื่อเลือกข้อมูลและเลือกสินค้าตามที่ต้องการเสร็จแล้วกดบันทึก เมื่อกดชำระเงินแล้วจะมีหน้าต่างชำระเงินให้ผู้จัดจำหน่ายเด้งขึ้นมา จะมีการแสดงข้อมูลชื่อของผู้จัดจำหน่าย รวมเป็นเงินเท่าไหร่ ยอดที่ชำระแล้ว รวมยอดค้างชำระ และเลือกวิธีการชำระเงิน และตารางแสดงข้อมูลรายการชำระเงิน ผมขอเลือกเป็นวิธีการชำระเงินสด เมื่อกดเลือกข้อมูลแล้ว จะมีหน้าต่างให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติม เช่นในส่วนของเงินสด จะมีให้เลือกวันที่ชำระเงิน และมีการแสดงข้อมูลยอดค้างชำระ กรอกจำนวนเงินที่ต้องการชำระ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วกดยืนยัน ในช่องรายการชำระเงินจะมีการแสดงข้อมูลวิธีการชำระเงินของเรา เมื่อชำระเงินเสร็จแล้วกดบันทึก เพียงเท่านี้ก็เป็นการซื้อสินค้าเข้าของวิธีแรกสำเร็จ กรอกข้อมูลของเลขใบ พี โอ วิธีที่สอง ซื้อสินค้าเข้าผ่าน Excel มาที่เครื่องมือการใช้งาน กดปุ่มเพิ่มสินค้าจาก Excel กดเลือกไฟล์ Excel กดเลือกชีต เมื่อกดเลือกชีตแล้วจะเป็นการแสดงข้อมูลของ Excel ของเรา มาที่ส่วนของด้านล่าง เลือกคอลัมน์ตามหัวข้อของข้อมูล โดยที่ข้อมูลไหนมีดอกจันสีแดง ข้อมูลนั้นจำเป็นต้องเลือก ถ้าไม่เลือกจะไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้ กดเลือก เมื่อกดเลือกแล้วจะมีตัวเลขต่างๆแสดงขึ้นมากมาย โดยตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขของคอลัมน์ของเราที่เรามีในข้อมูล เช่นลำดับคอลัมน์หนึ่ง สินค้าแถมคอลัมน์สอง เว้นภาษีคอลัมน์สาม หรือว่ารหัสสินค้าที่เป็นคอลัมน์สี่ เลือกตัวเลขคอลัมน์ให้ตรงตามหัวข้อข้อมูลของเรา เมื่อเลือกข้อมูลที่ต้องการเสร็จแล้วกดบันทึก ถ้าเพิ่มข้อมูลสำเร็จ ข้อมูลก็ถูกนำเข้ามาใส่ในตารางให้โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเพิ่มข้อมูลไม่สำเร็จ ข้อมูลก็ยังไม่ถูกเพิ่มเข้าใส่ในตาราง โดยข้อมูลเหล่านี้เราสามารถเพิ่มสินค้าหรือแก้ไขข้อมูลสินค้าในนี้ได้ เลือกข้อมูลเสร็จแล้วกดบันทึก เลือกวิธีการชำระเงิน เพียงเท่านี้ก็เป็นการซื้อสินค้าเข้าผ่าน Excel เป็นที่เรียบร้อย วิธีที่สาม การซื้อสินค้าเข้าจากเลขที่ใบสั่งซื้อ ให้มาที่ช่องเรียกข้อมูลจาก พี โอ โดยเลขที่ใบสั่งซื้อ สามารถไปดูได้ที่เมนู ดูใบสั่งซื้อ โดยดูใบสั่งซื้อจะอยู่ที่ Buy กรอกข้อมูลของเลขที่ใบสั่งซื้อ เมื่อกรอกข้อมูลแล้ว จะมีการแจ้งเตือนว่ากรุณาเลือกซัพพลายเออร์ให้ตรงกับข้อมูลที่เรียก เลือกผู้จัดจำหน่ายให้ตรง เมื่อเลือกข้อมูลตรงกันแล้ว จากข้อมูลกากบาทจะกลายเป็นข้อมูลติ๊กถูก สามารถกดเรียกข้อมูลได้ จะเป็นการนำข้อมูลสินค้าของใบสั่งซื้อนำมาใส่ให้ในตารางโดยอัตโนมัติ สามารถกดแก้ไขข้อมูลหรือว่าเลือกสินค้าเพิ่มเติมได้ เลือกข้อมูลทั้งหมดเสร็จแล้วกดบันทึก เพียงเท่านี้ก็เป็นการซื้อข้าวจากใบ พี โอ สำเร็จ สำหรับคลิปสอนการใช้งานเมนู ซื้อสินค้าก็ได้จบลงแล้ว ขอขอบคุณครับ